รองศาสตราจารย์นายแพทย์นเรนทร์โชติรสนิรมิต คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มช.กล่าวต้อนรับ และเป็นประธานเปิดโครงการค่ายสัมมนาเครือข่ายสโมสร มหาวิทยาลัย 3 ภูมิภาค ภาคการศึกษา 2/2567 3U แคมป์ ให้แก่สโมสรนักศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ โดยมีนักศึกษาแพทย์อันนาจุลกทัพภวทัญญุตา ประธานจัดโครงการกล่าวรายงานโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อจัดตั้งข้อตกลงร่วมกันในการแก้ไขปัญหาผลักดันความเปลี่ยนแปลงในด้านต่างระดมแนวคิดและพัฒนาระบบการทำงานของสโมสร นักศึกษาของสามมหาวิทยาลัยเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษา สมาชิกสโมสร โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์เอกรัฐ รัฐฤทธิ์ ธำรงรองคณบดีด้านการศึกษาก่อนปริญญา ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงจิรนันท์คุณาชีวะ และผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิง กรองการสุธรรม ผู้ช่วยคณบดีด้านการศึกษาก่อนปริญญาร่วมงานในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 ณ โรงแรมเชียงใหม่ ฮิลล์